สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ้านะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Details มันเป็นเรื่องอลวนที่เกิดขึ้นจากเจ้าแรคคูนตัวหนึ่งที่พระเอกของเรื่องอยากจะกำจัดมันทิ้ง เพราะมันเข้ามาขุดสนามหญ้าที่เขาเพิ่งปลูก แต่เรื่องมันกลับวุ่นวายเลยเถิดกันไปยกใหญ่ จนเขาถึงขนาดต้องไปซื้อยาพิษ และไปถอนเงินจากธนาคารมาจนหมดตัว รวมถึงการแอบนอกใจเมียถึงสองครั้ง แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวสุขสันต์ของเจฟ นายแพทย์หนุ่ม กับภรรยาของเขาที่ชื่อว่าเนลลี่ ทั้งสองคนมีลูกน้อยที่กำลังน่ารักอยู่คนหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาวางแผนที่จะมีลูกคนที่สอง ก็เลยคิดจะขยายห้องนะครับ เพื่อจะต่อเติมบ้านเพื่อทำห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับลูกคนต่อไปของพวกเขา เจฟก็เลยไปขออนุญาตต่อเติมบ้านกับทางการ เขากรอกรายละเอียดลงไปในใบแบบฟอร์ม แล้วก็กลับไปรอผลการตอบรับที่บ้าน ระหว่างนั้นเขาก็ได้จัดทำสวนหลังบ้านใหม่ด้วย มีการปูหญ้าที่สนามหลังบ้าน แต่เนลลี่ก็บอกว่าให้เอาหินกรวดมาโรย แล้วก็ปลูกต้นไม้สวยๆก็พอ แต่เจฟก็ไม่เห็นด้วย เขายืนยันว่ายังไงก็ต้องปูสนามด้วยหญ้าแล้วในคืนนั้นนะครับ เจฟก็อยากมีอะไรกับเนลลี่ แต่เธอก็ได้ปฏิเสธเขาไป เธอบอกว่าเหนื่อย พอเนลลี่หลับไปแล้ว เจฟก็ได้แอบลงมาด้านล่าง เขามาเปิดคอมแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของผู้ใหญ่ แล้วก็ได้จัดการตัวเองเป็นหนึ่งยก แล้วเช้าวันต่อมา เจฟก็พบว่าหญ้าที่เพิ่งปลูกที่สวนหลังบ้านเมื่อวานนี้ มันถูกขุดขึ้นมา มันเสียหายไปหมด เขารีบกลับไปทำให้หญ้ามันเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็ถูกขุดขึ้นมาเยอะมาก เขาคิดว่าน่าจะเป็นตัวอะไรที่มาขุดหญ้าของเขาขึ้นมาแน่ๆเขาก็เลยเอารอยเท้าที่พบนะครับ ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต จนพบว่าเจ้าตัวที่เข้ามาขุดหญ้าของเขาก็คือแรคคูน แล้วพอได้เวลาไปทำงาน ขณะที่เจฟกำลังถอยรถออกจากบ้าน เขาก็เกือบไปชนกับป้าข้างบ้านคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลิลล่า และลิลล่าเธอก็เป็นคนที่รักแมวมาก เธอโมโหมาก ที่เจฟถอยรถมาเกือบจะชนเธอ และก็แมวของเธอด้วย เจฟก็ได้ขอโทษเธอไป หลังเลิกงานแล้ว เจฟก็ได้ไปเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักกับชายผิวสีคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าลินคอน เขาเล่นอยู่ทีมเดียวกับเจฟ และดูเหมือนว่าเจฟจะชอบนิสัยของลินคอน พวกเขาพูดคุยกันแล้วก็หยอกล้อเล่นกันเป็นอย่างดี คืนนั้นก่อนเข้านอนเจฟก็ได้เอากรงกับดักมาดักเจ้าแรคคูนตัวแสบเอาไว้ด้วยแล้วเช้าวันต่อมาขณะที่อยู่ในร้านอาหารเจฟก็ได้บอกเนลลี่ว่าเรื่องการขออนุญาตต่อเติมบ้านน่ะมันไม่ได้รับการอนุมัติแต่เขาก็จะฝืนที่จะต่อเติมบ้านไปให้ได้เนลลี่ก็เป็นห่วงว่าพวกเพื่อนบ้านอาจจะไปฟ้องร้องทีหลังนะถ้าเกิดพวกนั้นรู้เข้าว่าการขออนุญาตมันไม่ผ่านเจฟก็เลยรีบไปหาลิลล่าป้าข้างบ้านเขาเอาต้นไม้ไปให้เธอเพื่อเป็นของขวัญพร้อมกับบอกว่าเขาจะต่อเติมบ้านให้กับลูกคนต่อไปต้องขอโทษล่วงหน้าเอาไว้เลยนะถ้าเกิดมันเสียงดังรบกวนเธอลิลล่านั้นเธอแอบชอบหมอเจฟอยู่แล้วนะครับเธอก็เลยพยายามจะอ่อยเขาแล้วก็บอกว่าเธอทนได้สำหรับเสียงดังระหว่างการต่อเติมบ้านเจฟก็ขอบคุณเธอแล้วก็ได้ขอตัวกลับบ้านไปแล้วที่บ้านพวกช่างก็เริ่มมาต่อเติมบ้านนะครับทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งเช้าวันต่อมาเมื่อเจฟออกมาที่สนามหลังบ้านเจ้าแรคคูนมันก็ได้ขุดหญ้าขึ้นมาอีกแล้วมันเสียหายไปหมดแถมกรงที่ดักจับมันไว้ก็ไม่ได้ผลเจฟโมโหมากนะครับเขาก็เลยหาวิธีอื่นที่จะจัดการกับเจ้าแรคคูนคราวนี้เขาไปซื้อกระดิ่งมาผูกเชือกเอาไว้ถ้ามีแรคคูนผ่านมามันก็จะโดนกระดิ่งแล้วก็ดังขึ้นและเขาก็ได้เอาฉี่ของสิงโตภูเขามาเทให้ทั่วบริเวณหลังบ้านเพื่อการไม่ให้แรคคูนเข้ามาอีกแต่ว่าคืนนั้นเจ้าแรคคูนมันก็ยังเข้ามาขุดหญ้าเหมือนเดิมพอเจฟได้ยินเสียงกระดิ่งเขาก็รีบวิ่งออกมาที่สวนหลังบ้านแล้วก็ได้ปารองเท้าใส่มันแต่มันก็หนีไปพร้อมกับรองเท้าของเขาแล้วเจฟก็ได้หาวิธีอื่นที่จะกำจัดมันเขาได้เข้าไปสั่งซื้อยาพิษจากเว็บไซต์ออนไลน์วันต่อมานะครับหลังเลิกงานเจฟก็ได้ไปเล่นบาสเกตบอลกับลินคอล์นพวกเขาพูดคุยกันจนเจฟเพิ่งรู้ว่าลินคอล์นได้ออกจากงานที่เคยทำในร้านอาหารแล้วตอนนี้เขาต้องไปแบกหินแบกปูนอยู่ในบริษัทก่อสร้างนั่นก็เลยทำให้เจฟรู้สึกสงสารเขาขึ้นมาเพราะว่าอายุของลินคอล์นนั้นก็มากแล้วเช้าวันต่อมาขณะที่เจฟกำลังขับรถไปทำงานลิลล่าป้าข้างบ้านก็เข้ามาหาเขาแล้วก็บอกว่าให้เข้าไปดูอะไรในบ้านของเธอหน่อยพอเจฟเข้าไปถึงเธอก็บ่นสยกใหญ่ว่าฝุ่นที่เกิดจากการต่อเติมบ้านน่ะมันได้เข้ามาที่บ้านของเธอลำพังเธอไม่เป็นอะไรหรอกแต่เธอเป็นห่วงน้องหมากับน้องแมวที่อยู่ในบ้านที่มีฝุ่นมากแบบนี้ยังไงเจฟก็ต้องรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะสัตว์เลี้ยงของเธอมันร้องตลอดเวลาเมื่อเจอกับพวกฝุ่นมันเลยทำให้เธอนอนไม่หลับอีกด้วยและเธอก็ยังรู้มาอีกว่าเรื่องที่เจฟกำลังต่อเติมบ้านน่ะมันผิดกฎหมายเพราะว่าทางการไม่อนุญาตให้เขาทำแต่เธอก็จะทำเงียบๆเอาไว้เจฟก็เลยรีบบอกว่าเขายินดีจะจ่ายค่าทำความสะอาดบ้านให้เธอให้เธอเรียกบริษัททำความสะอาดมาได้เลยแล้วก็เอาบิลมาให้เขาเป็นคนจัดการส่วนเรื่องนอนไม่หลับอ่ะเดี๋ยวเขาจะเอายานอนหลับจากโรงพยาบาลมาให้เองนั่นก็เลยทำให้ลิลล่ารู้สึกพอใจเธอก็เลยปล่อยให้เจฟไปทำงานแล้ววันนั้นเจฟก็ได้เอายานอนหลับกลับมาด้วยนะครับจากโรงพยาบาลแล้วเอาไปใส่ไว้ในตู้จดหมายของลิลล่าก่อนจะเดินกลับบ้านไป จากนั้นเขาก็ได้เอาอาหารกระป๋องมา แล้วก็เอายาพิษที่สั่งจากเว็บออนไลน์ มาเทใส่ลงไปในอาหารกระป๋องนั้น แล้วเอาไปวางล่อเจ้าแรคคูนที่สวนหลังบ้าน เช้าวันต่อมาเจฟก็ได้มาหาลินล่าป้าข้างบ้าน เขาเอาเงินค่าทำความสะอาดมาให้กับเธอ ลินล่าก็เอาขนมที่เธอเพิ่งเอาออกมาจากเตา เอามาให้เขาเพื่อเป็นการตอบแทน แล้วเธอก็บ่นว่าแมวของเธอไม่รู้ว่าหายไปไหนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เจฟบอกว่าเดี๋ยวมันก็คงกลับมาเองแหละ แล้ววันนั้นหลังเลิกงานนะครับ เจฟก็ได้นัดเพื่อนเก่าที่เป็นจิตแพทย์ไปเจอกันที่บาร์แห่งหนึ่ง เธอมีชื่อว่ารีเบคก้า ทั้งสองคนนั่งคุยกัน เจฟก็บอกเรื่องที่เขาชอบเข้าไปในเว็บของผู้ใหญ่ และก็เรื่องที่เนลลี่ภรรยาของเขาไม่ยอมนอนกับเขา เพราะเวลาของเราอ่ะไม่ค่อยตรงกัน รีเบคก้าเธอก็ให้คำปรึกษากับเขาไป แล้วพอออกมาจากร้าน ทั้งสองคนก็อยากจะดื่มต่อ รีเบคก้าก็เลยชวนเจฟไปต่อที่บ้านของเธอ แล้วพอไปถึงบ้านของรีเบคก้า ทั้งสองคนก็เข้าไปในโรงรถ เจฟได้ถอดเสื้อแจ็คเก็ตไว้ที่ท้ายรถ แล้วก็ได้เข้าไปนั่งเล่นในรถที่จอดอยู่ สักพักรีเบคก้าก็เข้าไปนั่งด้วย แล้วจากนั้นด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์นะครับ ก็เลยทำให้ทั้งสองคนมีอะไรกันในโรงรถนั้น ก่อนจะแยกย้ายกันไปด้วยความรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาเจฟก็ได้ไปหาลินคอล์นที่ไซต์งานก่อสร้าง แล้วก็บอกกับเขาว่าที่โรงเรียนลูกของเขาอ่ะกำลังต้องการโค้ชบาสเกตบอล เขาได้ติดต่อกับทางโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้ว และเขาอยากให้ลินคอล์นไปทำงานที่นั่นมากกว่าอยู่ที่นี่ ลินคอล์นก็รู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่เจฟกระทำต่อเขานะครับ วันต่อมาขณะที่เจฟกำลังขับรถออกจากบ้านไปทำงาน แต่ลินล่าก็รอที่จะคุยกับเขา พอเจฟเห็นว่าเธอรออยู่ เขาก็รีบเหยียบคันเร่งออกไปเลย ปล่อยให้ลินล่ายืนอยู่อย่างนั้น แต่เธอก็ไม่ยอมนะครับ เธอตามหมอเจฟไปที่โรงพยาบาลด้วย และพอเจฟเข้าไปถึงออฟฟิศ สามีของรีเบคก้าก็รอเขาอยู่แล้ว เขาโยนเสื้อแจ็คเก็ตให้เจฟแล้วก็บอกว่านายลืมไว้ที่รถของเขา แล้วรีเบคก้าก็เล่าให้ฟังหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงรถ เขาพูดด้วยความโมโหและลินล่าที่ตามเจฟมาด้วย เธอก็ได้ยินเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เธอไม่คิดว่าเจฟจะกล้านอกใจภรรยาของเขา เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนเงียบๆ แล้วเจฟเองก็เห็นว่าลินล่านั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วย แล้วพอกลับมาถึงบ้าน เจฟก็ได้รีบไปหาลินล่าที่รออยู่ที่บันไดบ้าน เธอบอกให้เจฟตามเข้ามาในบ้าน แล้วเธอก็เปิดตู้เย็น พร้อมกับหยิบกล่องออกมา ในกล่องนั้นมีแมวของเธอนอนตายอยู่ เธอบอกให้เจฟสวดให้กับแมวของเธอ เธอร้องไห้ไม่หยุดเหมือนว่าจะขาดใจ เจฟก็เลยเดินไปปลอบเธอ เธอบอกให้เขากอดเธอหน่อยได้ไหม เจฟก็เลยจำใจต้องเข้าไปกอดเธอ เธอก็บอกว่าสาเหตุที่แมวของเธอตายก็เพราะว่าแมวของเธอไปกินอาหารที่ใส่ยาพิษที่เจฟได้วางล่อแรคคูนไว้ที่สวนหลังบ้านนั่นเอง และเรื่องที่เธอได้ยินมาในวันนี้ที่โรงพยาบาลว่าเจฟแอบนอกใจภรรยา เธอก็เลยบอกว่าเจฟต้องชดใช้อะไรบ้าง แล้วเธอก็ได้จู่โจมเขานะครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันด้วยความไม่เต็มใจของเจฟ แล้วพอเจฟกลับมาถึงบ้าน เนลลี่ภรรยาของเขาก็บอกว่าวันนี้สามีของรีเบคก้ามาหาเจฟที่บ้าน เจฟก็เลยรีบแก้ตัวไปว่าตอนนี้พวกเขากำลังคิดจะลงทุนทำร้านอาหารด้วยกัน วันต่อมาเจฟก็ได้ไปหาสามีของเรเบคก้า เขาก็บอกว่าให้เจฟโทรไปสารภาพกับเนลลี่ที่บ้าน หรือไม่งั้นก็เอาเงินสดมาปิดปากเขากับเรื่องที่เกิดขึ้น หนึ่งแสนเหรียญ เจฟก็เลยไปถอนเงินจากธนาคารนะครับ แต่ว่าเงินในบัญชีของเขามีแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ เขาก็เลยได้เบิกมันออกมาหมดเลย และเมื่อถึงวันที่ต้องเอาเงินไปให้กับสามีของรีเบคก้า พวกเขาก็นัดเจอกันที่สะพาน พอเจฟส่งเงินให้เขาแล้ว เขาก็ได้โยนเงินทั้งหมดทิ้งลงไปในแม่น้ำ เจฟก็ตกใจในสิ่งที่เขาทำ และเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เจฟน่าจะทำตัวดีๆหน่อย โดยการโทรไปบอกภรรยา แทนที่จะเอาเงินมาให้กับเขา แล้วเจฟก็ควรจะโดนมากกว่าการสูญเสียเงินลงไปในแม่น้ำนั้น เขาอยากให้เจฟคิดได้มากกว่านี้ เพราะเจฟแบบเป็นถึงหมอ ให้ทำสิ่งดีๆบ้าง ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้าง ไม่ใช่คิดแต่จะเอาตัวรอดแค่เรื่องของตัวเองเท่านั้น สามีของเรเบคก้าพูดซะเจฟน้ำตาซึมไปเลยนะครับ แล้ววันหนึ่งเจฟก็เลยได้ไปหาลินคอนที่กำลังอยู่กับเครื่องฟอกไต ลินคอนบอกว่าเขาอาจจะอยู่ได้แค่สองปี ถ้ายังไม่ได้รับไตอันใหม่ นั่นก็เลยทำให้เจฟนึกถึงคำพูดของสามีเรเบคก้าที่บอกให้เขาทำเพื่อคนอื่นบ้าง เขามองลินคอนพร้อมกับคิดอะไรบางอย่าง แล้วคืนนั้นเจฟกับเนลลี่ก็ได้ไปทานมื้อค่ำที่บ้านของลินคอน ครอบครัวของลินคอนอยู่กันอย่างมีความสุข พอออกมาจากบ้านของลินคอนแล้ว เจฟกับเนลลี่ก็ได้ปรึกษากัน เจฟเขาบอกว่าเขาอยากจะบริจาคไตให้กับลินคอนข้างหนึ่ง เพราะเขาเห็นว่าครอบครัวของลินคอนคงจะอยู่ไม่ได้แน่ ถ้าลินคอนจะอยู่ได้ไม่เกินสองปี เนลลี่ก็เห็นด้วยที่จะได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เจฟก็เลยไปตรวจจนพบว่าไตของเขาสามารถเข้ากันได้กับลินคอน วันหนึ่งเขาก็ได้ไปหาลินคอนที่โรงเรียน พร้อมกับบอกเรื่องที่เขาจะให้ไตของเขากับลินคอน นั่นทำให้ลินคอนซาบซึ้งในตัวของเจฟเข้าไปใหญ่ ไหนจะเรื่องงาน แล้วนี่ยังจะช่วยให้เขามีชีวิตต่อไปได้อีก ทั้งสองคนโผล่เข้ากอดกัน มันเหมือนฟ้าประทานเลยทีเดียว ลินคอนร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้ง แล้วการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เมื่อทั้งสองคนฟื้นขึ้นมา แล้วก็ได้มาเจอกัน ลินคอนก็ยังขอบใจเจฟสำหรับเรื่องดีๆที่ทำให้เขา เหมือนเขาได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาเลย และลินคอนก็บอกว่าบาทหลวงได้มาเยี่ยมเขา และอยากจะทำพิธีขอบคุณให้กับเจฟที่โบสถ์เพื่อเป็นเกียรติด้วย แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือลิลล่าป้าข้างบ้านก็ได้มาเยี่ยมเจฟด้วยเหมือนกัน เธอบอกว่าเธอรู้ข่าวการบริจาคไตจากทางหนังสือพิมพ์ และก็มีเรื่องสำคัญมากจะมาบอกเจฟด้วย นั่นก็คือตอนนี้เธอได้ตั้งท้องกับเขา เจฟมาตกใจมากนะครับ ลิลล่าเธอบอกว่าเธอจะเก็บเด็กเอาไว้ แต่เจฟไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เพราะเธอจะไม่เรียกร้องค่าเลี้ยงดู และก็จะไม่ทำให้เนลลี่รู้เรื่องนี้ด้วยหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เจฟกับลิลล่าก็ได้นัดคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งที่ร้านกาแฟ ยังไงลิลล่าเธอก็ยืนยันว่าเธอจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ นั่นก็เลยทำให้เจฟต้องคิดมาก และก็เป็นกังวลมากกับเรื่องนี้ จนเขาได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับลินคอน เจฟก็บอกว่า เขาหนักใจกับป้าข้างบ้านคนนี้มาก และตอนนี้เธอก็มาท้องกับเขาอีก เขากลัวเนลลี่จะรู้เรื่องนี้เข้าสักวัน เขาคิดมากจนเก็บเอาไปฝันเลย แล้วเจฟก็เล่าความฝันของเขาให้ลินคอนฟังว่า เขาเห็นลิลล่าน่ะกำลังเดินพาน้องหมาไปเดินเล่นที่ป่าแถวๆบ้าน แล้วตอนนั้นเองก็ได้มีชายในชุดไอ้โม่ง ได้เอาธนูมายิงเธอจนเธอตายไป แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น ลินคอนก็บอกว่าเจฟอะคิดมากจนเก็บเอาไปฝัน หลังจากเจฟกลับไปแล้ว ลินคอนเขาก็คิดหนัก แววตาของเขามันบ่งบอกว่าเขาอยากจะช่วยจบเรื่องที่ทำให้เจฟหนักใจนี้ลงไปได้ ลินคอนเขาก็เลยไปที่ร้านขายอาวุธนะครับ แล้วก็ได้ไปซื้อธนูมาอันหนึ่ง พอได้เวลาที่ลิลล่าพาน้องหมาออกมาเดินเล่นที่ป่าแถวๆบ้าน ลินคอนก็ได้โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ พร้อมกับง้างธนูไปหาเธอ ลิลล่าเธอตกใจ เธอก็เลยหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งหนี แต่มันก็มีเสียงลูกธนูพุ่งเข้ามา เธอโดนลูกธนูเสียบเข้าที่กลางลำตัว จนเธอนอนจมกองเลือดเสียชีวิตลง ต่อมาเนลลี่ก็ได้โทรมาบอกเจฟที่โรงพยาบาลว่าลิลล่าได้เสียชีวิตแล้ว โดยมีคนไปเจอศพของเธอ ถูกลูกธนูยิงจนเสียชีวิตที่ป่าแถวๆบ้าน เจฟก็ตกใจมากนะครับ และคืนนี้ที่โบสถ์ก็มีการทำพิธีเพื่อจะขอบคุณเจฟ เขามองหน้าลินคอนและรู้ว่าการตายของลิลล่าต้องเป็นฝีมือของลินคอนแน่ๆ เพราะว่าการตายของเธอมันเหมือนกับในฝันที่เขาได้เล่าให้ลินคอนฟังไป แต่เขาแค่อยากเล่าเรื่องฝันเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะกดดันให้ลินคอนไปฆ่าลิลล่าเลย ลินคอนคงทำไปเพื่อเป็นการตอบแทนเขาแน่ๆ ทั้งสองคนมองตากัน โดยที่ไม่ได้พูดอะไรกันจนจบพิธี แล้วเจฟก็ได้ขอตัวกลับบ้าน ขณะขับรถมาเจฟก็ได้คิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาก็เลยได้จอดรถแล้วก็ได้สารภาพความจริงกับเนลลี่ เริ่มตั้งแต่เรื่องที่เขาจะฆ่าแรคคูน โดยการวางยาพิษจนแมวของลิลล่าตาย จากนั้นเขาก็ได้แอบนอกใจเธอไปมีอะไรกับรีเบคก้า จนสามีของเธอจับได้ แล้วก็มาอาละวาดที่โรงพยาบาล จนลิลล่ารู้เรื่องที่เขาแอบนอกใจ พอจะมาเคลียร์กับลิลล่า ก็ดันไปมีอะไรกับเธอจนเธอท้อง และสุดท้ายก็เรื่องฝันของเขาที่ทำให้ลินคอนต้องไปฆ่าลิลล่า แต่พอเนลลี่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดนะครับ เธอก็หัวเราะออกมา เพราะเธอไม่เชื่อเรื่องที่เจฟเล่าให้ฟัง ที่พอจะมีเขาบ้าง ก็แค่เรื่องที่ลินคอนเป็นคนฆ่าลิลล่า เพื่อตอบแทนเจฟ เนลลี่เอง เธอก็สารภาพว่า เธอก็เคยแอบนอกใจเจฟเหมือนกัน แต่เรื่องมันก็ได้จบไปแล้ว เจฟก็ยังยืนยันว่าเรื่องที่เขาเล่าทุกเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องจริง จนในที่สุดเนลลี่ก็เชื่อ พวกเขาเลยคิดว่าจะเอายังไงกันต่อไปดี เจฟอยากจะไปมอบตัวกับตำรวจ แต่เนลลี่ก็บอกว่าน่าจะทำให้เจฟต้องติดคุก และลูกของเราก็จะเป็นกำพร้า ส่วนครอบครัวของลินคอนก็จะกลายเป็นครอบครัวที่แตกแยก เพราะลินคอนจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกด้วย และเราก็เพิ่งให้ชีวิตใหม่กับครอบครัวนั้นมาในที่สุดทั้งเจฟและเนลลี่ก็พร้อมใจกันที่จะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้หายไปตามกาลเวลาให้มันกลายเป็นแค่ความทรงจำไป แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เจฟก็ได้จัดสวนหลังบ้านใหม่ เขาไม่ใช้หญ้ามาปูที่สนามแล้ว เขาเอาหินกรวดมาโรยเป็นทาง และเอาต้นไม้มาปลูกแทน เหมือนที่เนลลี่เคยบอกเขาไว้ตั้งแต่ตอนแรก และตอนนี้เนลลี่ก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้มันเหมือนตลกร้ายที่ขำไม่ออก เพราะชีวิตของลิลล่าป้าข้างบ้านได้ตายไป ทั้งที่คนผิดไม่ได้รับการลงโทษ เพราะเราเพิ่งให้ชีวิตใหม่กับคนนั้น เจฟเองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทั้งๆที่เขาอยากจะทำดีเพื่อคนอื่นบ้าง โดยการสละไตให้กับลินคอล์นไป ทางมุมของลินคอล์นก็คงอยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณ ก็เลยไปฆ่าลิลล่าป้าข้างบ้าน ที่ทำให้เจฟต้องหนักใจ และข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้ก็คือ ให้เชื่อเมียตั้งแต่แรกก็จะไม่เกิดเรื่องนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ